ส่องไลฟ์สไตล์การกินของคนไทยจากยุคพ่อขุนถึงไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
การกินคือกิจกรรมของคนทุกยุค เพราะกลไกธรรมชาติบังคับแต่เมื่อมองการกินในเชิงวิถีชีวิตของคนไทย จากยุคสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี รัตนโกสินทร์ จนถึงไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ สภาพบ้านเมืองและวัฒนธรรมในแต่ละยุคสมัย ล้วนบังคับและขับเคลื่อนการกินให้เป็นกิจกรรมที่มีความแตกต่าง หลากหลาย คำถามก็คือ แต่ละยุคสมัยรวมถึงยุคนี้ คนไทยกินอยู่กันอย่างไร กินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกิน สมัยสุโขทัย หนึ่ง กินแบบกู ความอร่อยออร์แกนิก ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งจารึกไว้ว่า เมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว สะท้อนให้เห็นว่าอาหารจานหลักของคนสมัยสุโขทัยน่าจะเป็นข้าว ส่วนแหล่งโปรตีนสำคัญก็น่าจะมาจากปลา ส่วนเนื้อสัตว์ใหญ่ประเภทหมูหรือวัว เพิ่งมารู้จักกินกันในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลาย ตามที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีน เนื่องจากในสมัยสุโขทัยพบว่ามีการใช้ฟืนและหม้อดินเผาในการประกอบอาหาร ซึ่งให้ความแรงของไฟไม่มาก จึงสันนิษฐานว่าการปรุงอาหารส่วนใหญ่น่าจะใช้การต้ม โดยใช้เนื้อที่ไม่มีความเหนียวมาก สุกง่าย อย่างเช่นปลาหรือกุ้ง เช่นเดียวกับของหวาน ก็ไม่ได้มีความวิจิตรพิสดารในการปรุงมากนัก ข้าวตอกคือ ข้าวเปลือกข้าวเจ้าที่นำมาคั่วให้เปลือกแตก แล้วเมล็ดข้าวบานเป็นดอกสีขาวจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมการกินในสมัยสุโขทัยนั้น ไม่ได้มีความหวือหวามากนัก ค่อนข้างจะออกไปทาง มีอะไรก็กินแบบนั้น แม้จะมีการกินเพื่อประโยชน์ในแง่ความอร่อยลิ้น ก็ยังเป็นความอร่อยที่อิงธรรมชาติอยู่มากทีเดียว อาหารไทยในสมัยสุโขทัยได้อาศัยหลักฐานจากศิลาจารึกและวรรณคดีสำคัญคือไตรภูมิพระร่วงของพระยาลิไทยที่ได้กล่าวถึงอาหารไทยในสมัยนี้ว่ามีข้าวเป็นอาหารหลักโดยกินรวมกับกับข้าวที่ส่วนใหญ่ได้มาจากปลา มีสัตว์อื่นอย่าง การปรุงอาหารได้ปรากฏคำว่าแกงในไตรภูมิพระร่วงที่เป็นที่มาของคำว่าข้าวหม้อแกงหม้อผักที่กล่าวถึงในศิลาจารึกคือแฟง แตง และน้ำเต้า ส่วนอาหารหวานก็ใช้วัตถุดิบพื้นบ้านเช่นข้าวตอกและน้ำผึ้ง ส่วนหนึ่งนิยมกินผลไม้แทนอาหารหวาน สมัยอยุธยา สอง กินแบบอยุธยา รสปรุงและกรรมวิธีใหม่ เข้าสู่สมัยอยุธยา วัฒนธรรมการกินก็มีความพิถีพิถันมากขึ้น ความอร่อยเริ่มเปลี่ยนจากการ รสธรรมชาติมาเป็นรสที่ปรุงแต่งมากขึ้น มีการสันนิษฐานว่าอยุธยาน่าจะสะกดเพี้ยนมาจากคำว่า อยุธยา ซึ่งมีรากมาจากคำว่าอโยธยา ชื่อเมืองที่พระรามในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ปกครองอยู่ อโยธยาและอยุธยามีความหมายว่า เมืองที่ไม่อาจต่อรบได้ และการที่เป็นเมืองที่เหนือความพ่ายแพ้นี่เอง อาหารไทยจึงมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น การกวาดต้อนเชลยต่างชาติต่างวัฒนธรรม ทำให้ชาวอยุธยามีเมนูใหม่เข้ามาไว้ในสำรับตัวเอง ขนมจีนเป็นอาหารคนมอญมาจากภาษามอญว่า ขนมจีน ขนอมมีความหมายว่าเส้น จีนมีความหมายว่าสุก จากเดิมที่เป็นชนชาติกินจืด รสชาติที่ไม่จัดจ้าน ก็เริ่มมีการ พล่ายำแบบ ขาวเขมร รู้จักการนำขนมจีนซึ่งเป็นอาหารของคนมอญกระทั่งเข้าสู่สมัยพระนารายณ์ที่มีความเจริญสัมพันธ์สัมพันธ์ไมตรีกับต่างบ้านต่างเมือง กรรมวิถีในการปรุงอาหารก็มีความพิสดารยิ่งขึ้น คนอยุธยารู้จักการ ทอดจากคนจีน รู้จักการเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับอาหารด้วยเครื่องเทศแบบชาวอินเดีย ตลอดจนได้เปิดรับ กรรมวิธีการทำ ชุบแบบโปรเกตโปรตุเกสแบบโปรตุเกสที่ใช้เครื่องแกงอย่างพริก หอมกระเทียมมาผสมกับวัตถุดิบพื้นเมืองอย่างกะปิจนกลายเป็นแกงแบบอยุธยา หรือแม้แต่ขนมหวานที่ได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสจนกลายมาเป็นขนมมงคล เรื่องชื่อของคนในไทยณปัจจุบันอย่างทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ซึ่งต่างจากขนมดั้งเดิมที่ใช้เพียงแค่แป้ง น้ำตาล และมะพร้าวเท่านั้น สมัยนี้ถือว่าเป็นยุคทองของคนไทยมีการติดต่อกับชาวต่างประเทศมากขึ้น ทั้งชาวตะวันตกและตะวันออกจากบันทึกเอกสารของชาวต่างประเทศ พบว่าคนไทยกินอาหารแบบเรียบง่าย ยังคงมีปลาเป็นหลัก มีต้ม แกง และคาดว่ามีการใช้น้ำมันในการประกอบอาหาร แต่เป็นน้ำมันจากมะพร้าวและกะทิมากกว่าไขมัน หรือน้ำมันจากสัตว์มากขึ้น คนไทยสมัยนี้มีการถนอมอาหารเช่น การนำ ไปตากแห้งหรือนำเป็นปลาเค็ม มีอาหารประเภทเครื่องจิ้ม เช่น น้ำพริกกะปิ นิยมบริโภคสัตว์น้ำมากกว่าสัตว์บก โดยเฉพาะสัตว์ใหญ่ไม่นิยมนำมาฆ่า เพื่อให้เป็นอาหารได้มีการกล่าวถึงแกงปลาต่างๆที่ใช้เครื่องเทศเช่น แกงที่ใส่หัวหอม กระเทียม สมุนไพรหวาน และเครื่องเทศแรงๆที่คาดว่านำมาใช้ประกอบอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวของเนื้อปลา หลักฐาน จากการบันทึกของบาทหลวงชาวต่างชาติที่แสดงให้เห็นว่าอาหารของคนต่างชาติ ต่างๆเริ่มเข้ามามากขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เช่น ญี่ปุ่น โปรตุเกส เหล้าองุ่นจากสเปน เปอร์เซีย และฝรั่งเศส สำหรับอิทธิพลจาก อาหารจีนนั้นคาดว่าเริ่มมีมากขึ้นในช่วงยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ที่ไทยตัดสัมพันธ์กับชาติตะวันตก ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าอาหารไทยในสมัยอยุธยาได้รับเอาวัฒนธรรมจากอาหารต่างชาติ โดยผ่านทางการมีสัมพันธไมตรี ทั้งการทูตและการและทางการค้ากับต่างประเทศ และจากหลักฐานที่ปรากฏทางวัฒ ทางประวัติศาสตร์ว่าอาหารต่างชาติส่วนใหญ่แพร่หลายอยู่ในราชสำนัก ต่อมาจึงกระจายสู่ประชาชนและกลมกลืนกลายเป็นอาหารไทยไปในที่สุด
สมัยธนบุรี สาม กินแบบทน อิ่มก็อิ่มด้วยกัน อดก็อดด้วยกัน สิ้นสุดความเป็นราชธานี สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ชนชาติชาวสยามเข้าสู่สมัยธนบุรี ซึ่งเป็นยุคหลังศึกสงคราม บ้านเมืองอยู่ในช่วงบอบช้ำ เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง อาหารการกินไม่ค่อยสู้ดีนัก เลือกที่จะหาเวลาเข้าครัวประดิษฐ์ประดอยขูดมะพร้าวโขลกเครื่องแกง อย่างที่เคยทำสมัยข้าวปลาสมบูรณ์ เหมือนตอนอยู่อยุธยาก็มีอันต้องพักไว้ก่อน วัฒนธรรมการกินของคนสมัยธนบุรีจึงต้องทนกันไปก่อน โดยยึดหลักกินเพื่ออยู่ เพราะต่ออยากให้อยู่เพื่อกิน ข้าวปลาอาหารก็ไม่เอื้อต่อการทำเช่นนั้น วัฒนธรรมอาหารไทยจากกรุงสุโขทัยมาถึงสมัยอยุธยาและสมัยธนบุรี และยังเชื่อว่าเส้นทางอาหารไทย คงจะเชื่อมจากกรุงธนบุรีไปยังสมัยรัตนโกสินทร์ โดยผ่านทางหน้าที่ราชการและสังคมเครือญาติ และอาหารไทยสมัยกรุงธนบุรีน่าจะคล้ายคลึงกับสมัยอยุธยา แต่ที่พิเศษเพิ่มเติมคือมีอาหารประจำชาติจีน สมัยรัตนโกสินทร์การศึกษาความเป็นมาของอาหารไทยในยุครัตนโกสินทร์ได้จำแนกตามยุคสมัยที่นักประวัติศาสตร์ได้กำหนดไว้ คือยุคที่หนึ่งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงสมัยรัชกาลที่สาม และยุคที่สองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่จนถึง รัชกาลปัจจุบันดังนี้ รัชกาลที่หนึ่งถึงสี่กินแบบสยาม รัชกาลที่หนึ่งถึงสี่กาบเหชมเครื่องคาวหวาน ล่วงเข้าสมัยรัตนโกสินทร์บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อยมากขึ้น แน่นอนว่าเมื่ออยู่ดีก็ต้องมีกินดีตามมา โดยในสมัยรัตนโกสินทร์นักวิชาการแบ่งช่วงเวลาของอาหารออกเป็นสองช่วงคือ สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่และสมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงปัจจุบัน แต่เราจะมาพูดถึงช่วงแรกกันก่อน ในช่วงนี้ อาหารของชาวสยามเป็นการรับช่วงต่อมาจากสมัยธนบุรี ซึ่งสมัยธนบุรีก็รับช่วงต่อมาจากสมัยอยุธยาอีกที และได้มีการหยิบวัฒนธรรมการกินจากชาติต่างๆมาพลิกแพลงให้ถูกลิ้นชาวสยาม จนกลายมาเป็นต้นแบบของอาหารไทยในยุคปัจจุบัน ทั้งเชิงรูปลักษณ์ การจัดแต่งจาน รสชาติ หรือแม้กระทั่งกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องเทศแบบมาลายู การใช้เนื้อหมูเป็นวัตถุดิบแบบคนจีน ตับเหล็กในที่นี้หมายถึงม้ามหมู นำมาต้มสำหรับจิ้น กินกับน้ำส้มเปรี้ยวและพริกไทย ซึ่งเนื้อหมูตั้งแต่เดิมไม่ได้เป็นอาหารของชนชาติเรามาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้ว หมูแนมคืออาหารว่าง ที่ถือเป็นประเภทอาหารเกิดในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีลักษณะเป็นอาหารคาว ต่างจากอาหารว่างในปัจจุบันที่มักเป็นขนมหวาน นอกจากหมูแนมแล้วในพระราชนิพนธ์ยังกล่าวถึงอาหารว่างชนิดอื่นๆได้แก่หรุ่ม ล่าเตียง และรังนก ล่าเตียงมีเครื่องปรุงเหมือนกับหรุ่ม แตกต่างที่การห่อ ไข่ห่อล่าเตียงจะเป็นตาข่าย ส่วนหรุ่มจะเป็นแผ่นเรียบ ส่วนที่เป็นอาหารคาวได้แก่แกงชนิดต่างๆ เครื่องจิ้ม ยำต่างๆ สำหรับอาหารว่างส่วนใหญ่เป็นอาหารว่างคาวได้แก่ หมูแนม ล่าเตียง หรุ่ม รังนก ส่วนอาหารหวานส่วนใหญ่ที่เป็นอาหารที่ทำด้วยแป้งและไข่ เป็นส่วนใหญ่ มีขนมที่มีลักษณะอบกรอบ เช่น ขนมผิง ขนมลำเจียก และมีขนมที่มีน้ำหวานและกะทิเจืออยู่ด้วยได้แก่ ซ่าหริ่มบัวลอย เป็นต้น นอกจากนี้เรื่องอาหารการกินของชาวบ้านพบว่ามีความนิยมขนมจีนน้ำยา และมีการกินข้าวเป็นอาหารหลัก ร่วมกับกับข้าวประเภทต่างๆ ได้แก่ แกง ต้ม ยำ และคั่ว อาหารมีความหลากหลายมากขึ้น ทั้งชนิดของอาหารคาวและอาหารหวาน
รัชกาลที่ห้า ปัจจุบัน กินแบบสยาม รัชกาลที่ห้า อาหารจานเดียวและมีความอร่อยนอกบ้าน ส่วนวัฒนธรรมการปรุงอาหารในช่วงหลัง ชนชาติเราได้มีการติดต่อทางตะวันตกมากขึ้น จึงกลายเป็นอิทธิพลในการรังสรรค์อาหารไทยประเภทจานเดียว อาทิ ข้าวคลุกกะปิ ข้าวสามกษัตริย์ และไข่ยัดไส้ ที่กำเนิดโดยฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะที่ประพาสอยู่ยุโรป และทรงคิดถึงอาหารบ้านเกิด ซึ่งความโปรดปรานในการทำอาหารของรัชกาลที่ห้านี้เอง ได้นำไปสู่ธรรมเนียมการแข่งขันต้นตำรับกับข้าวของเหล่าจอมทัพ หม่อมเจ้าในรั้ววังที่พยายามคิดค้นปรับปรุงสูตรจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และกลายมาเป็นอาหารชาววังที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก เป็นต้นไป ความพิถีพิถันในการเข้าครัวและการประชันเสน่ห์ปลายจวักก็เริ่มถูกสั่นคลอนโดยกระแสบริโภคนิยมและธรรมเนียมแบบสังสรรค์แบบฝรั่งที่พากันออกไปกินอาหารนอกบ้านหรือตามภัตตาคารอาหารจีน ซึ่งถือได้ว่าเป็นโก้เก๋ในยุคนั้น เวลาผ่านไป วิชาการครัวและทักษะทำกับข้าวยิ่งถูกลดลงไปอีก เมื่อระบบทุนนิยมเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิตของผู้คน การกินอาหารนอกบ้านไม่ใช่เรื่องที่น่าอวดอีกต่อไป แต่เป็นความจำเป็นของเรื่องเวลา หรืออาจเรียกว่า กินเพื่ออยู่อีกครั้ง ซึ่งข้อมูลนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของอาหารไทยที่มีความหลากหลายทั้งที่เป็นกับข้าวอาหารจานเดียว อาหารว่าง อาหารหวาน และอาหารนานาชาติ ทั้งๆที่วิธีการปรับปรุงของพระราชสำนัก และวิธีการปรับปรุงแบบชาวบ้านที่สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน แต่เป็นสิ่งที่น่าสังเกตได้ว่าอาหารไทยบางชนิด ในปัจจุบันได้มีการปรับปรุงหรือมีส่วนประกอบของอาหารผิดเพี้ยนไปจากเดิม จึงทำให้รสชาติของอาหารไม่ใช่ต้นตำรับและขาดการประณีต ที่น่าจะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทย ในยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ กินแบบไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ฟู้ดเดลิเวอรี่ กับชีวิตที่ต้องกินเพื่ออยู่และอยู่เพื่อกิน กลับมาสู่ยุคปัจจุบันที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเปรียบเสมือนจุดนัดพบขนาดใหญ่ วัฒนธรรมการกินได้เปลี่ยนแปลงไปอีก เนื่องจากการกินอาหารในร้านที่เป็นแฟรนไชส์กลายเป็นเรื่องที่ธรรมดาเกินไป รสชาติมาตรฐานที่กินสาไหนก็คล้ายกันไปหมด ทำให้ผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายและแสวงหาความแปลกใหม่ เพจ และช่องทางโซเชียลจำนวนนับไม่ถ้วน นำเสนอวิธีร้านอาหารมีการรีวิว ที่ต่อให้ซุกซ่อนทุกซอกทุกซอยเราก็ดั้นด้นไปชิมจนได้ เป็นไปไม่ได้ ไลน์แมนก็ยังมีคำตอบให้ จนกลายเป็นวิถีกินเพื่ออยู่ ได้พลิกกลับมาที่อยู่เพื่อกินอีกครั้ง แต่ใช่ว่าคนสมัยนี้ทุกคนจะสามารถอยู่เพื่อกินได้ตลอดเวลา บางครั้งการกินเพื่ออยู่ก็จำเป็น โดยเฉพาะช่วงปลายเดือน เพราะก่อนหน้านี้ได้ใช้ชีวิตแบบอยู่เพื่อกิน จนเต็มอัตราแล้วนั่นเอง